อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับผู้ที่ชื่นชอบงานไม้ทุกท่าน ตอนนี้ท่านอยู่กับช่อง Lam ALif งานไม้ฉายเดี่ยวนะครับเผอิญว่าวันนี้ผมไปลั่นในแอปซื้อเครื่องมือมาชุดหนึ่งนะครับ ราคาก็หมื่นต้นๆ ก็สั่งมาจากบริษัทไทยพิพัฒน์ฮาร์ดแวร์จำกัดนะครับ ก็ของก็มาถึงมือเรียบร้อย ด้วยข้างกล่องมันจะเขียนว่ากรุณาถ่ายวิดีโอสินค้านะครับ ถ้าเป็นของแพงๆอย่างนี้เราก็ต้องทำตามขั้นตอนนะครับ เราก็มาดูนะครับว่าข้างในมีอะไร ก็เริ่มเห็นเหลืองๆขึ้นมาแล้วนะครับ สายเหลืองนี่ไม่พลาดแน่นอนนะครับ ตัวนี้ Dewalt DCN623B จะต่อท้ายด้วย Automix Compact Series Made in Mexico นะครับ ก็เรามาเปิดดูข้างในรูปร่างหน้าตา ผมนี่ก็ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องมือที่หาซื้อได้ยากนะครับตัวนี้ เพราะว่าสั่งไปร้านก่อนหน้านี้เขาบอกว่าสินค้าหมด พอไปอีกร้านเขาก็บอกว่าสินค้าหมด แต่มาได้ร้านไทยพิพัฒน์ฮาร์ดแวร์นะครับ ในกล่องนอกจากจะมีคู่มือที่เราอ่านไม่ออกแล้วนะครับ ก็จะมีใบกำกับภาษีบิลเงินสดนะครับ มาให้ด้วยก็ราคา 8,503 บาท 80 สตางค์ ในกล่องก็จะมีอุปกรณ์แถมมาด้วยนะครับ ก็คือตะปู เป็นลูกตะปูขนาด 1 นิ้วหรือ 25 มิลนะครับ 2.5 เซน มาด้วยก็ประมาณ 400 ตัวนะครับ พร้อมด้วยตะขออีก 1 ชุดนะครับ เครื่องมือตัวนี้นะครับ ผู้ที่ชื่นชมในสายเหลืองนะครับ มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะได้เหมือนกับผมนะครับ ผมนี่ก็ใฝ่ฝันอยู่ประมาณ 4-5 เดือนนะครับ กว่าจะมาถึงมือผมนี่ก็วันนี้ก็ได้สมหวังสักที แล้วก็ฝันก็ได้เป็นจริง ก่อนอื่นเลยเราก็ติดตั้งตัวตะขอให้เข้ากับเครื่องก่อนนะครับ ส่วนใบนู่นใบนี้ที่ไม่เกี่ยวกับการใช้งานเอาออกไปก่อนเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมตั้งใจซื้อมาใช้งานจริงๆนะครับดูท้ายเครื่องนะครับ ที่เห็นชัดๆ เห็นเด่นนะครับ ก็คือตัวสีม่วงนะครับ ในรุ่นอื่นๆจะไม่มีนะครับ ตัวสีม่วงนี่มันจะมาเฉพาะเครื่องนี้เครื่องเดียวนะครับ ที่ผมเห็นอยู่ พอจับจับลูบลูบคลำคลำดูนะครับ มันก็น่าสนใจทีเดียวนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาวัดความยาวของตัวเครื่องนะครับ ของตัวเครื่องยาวประมาณ 9 นิ้วนะครับ 9 นิ้วก็ประมาณ 23 เซนนะครับ ยังไม่รวมแบตเตอรี่นะครับ ก็ไม่รู้ว่า 23 GA จะเป็นความยาวของตัวเครื่องหรือเปล่านะครับ พอจับเครื่องมาหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ ตัวเครื่องจะไม่มีปุ่มลดความเร็วนะครับ จะมีแค่ระบบ safety นะครับ ก็คือกดปุ่มล่างก่อนแล้วค่อยลั่นไกนะครับจะอยู่แบบนี้ ถ้าไม่กดปุ่มล่างก่อนก็เครื่องจะไม่ทำงาน ส่วนสีเหลือง body ตัวเครื่องนะครับ จะสดกว่าทุกรุ่นที่ผมมี กล่องแรกเสร็จเรียบร้อยเรามาดูกล่องต่อไปนะครับ กล่องนี้ กล่องที่2นะครับ สั่งซื้อมาในราคา รวมส่งเรียบร้อยนะครับ517 บาท ก็จะเป็นกล่องเล็กๆ2กล่องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตะปูสำหรับปืนลม ข้างกล่องก็จะเขียนว่าหมุดนะครับ เป็นของไฮท็อป ขนาด 25 มิลลิเมตรก็ดูกล่องพลาสติกเล็กๆขนาดนี้นะครับข้างในก็จะบรรจุประมาณ 10,000 ตัวนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น P615 นะครับ ก็จะสั้นลงมานิดนึง สำหรับ ตะปู ขาเดียวนะครับของตระกูล P625 615 ตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับยิง ไม้จำพวกที่ไม่อยากให้เห็นรอยตะปูนะครับ เพราะว่า ตัวมันมีขนาดเล็กมากนะครับ ดูข้างในนะครับ กับของที่แถมมา P615 กับ P625 นะครับ ตัวที่เป็นสีทองเข้มๆก็จะเป็นของที่แถมมา ส่วน มือซ้ายที่ถืออยู่ก็จะเป็นที่ผมสั่งซื้อมานะครับ ดูกันชัดๆ ตัวตะปูนะครับจะไม่มีหัว จะรับคมเฉพาะด้านที่จะยิงไปข้างหน้านะครับ ดูกันแบบชัดๆเลยนะครับ จะเป็นเข็มยาวติด เรียงกัน เป็นตัวเล็กๆเหมือนเอาเข็มมาเรียงกันนะครับ เราลองมาดู P625 ที่สั่งซื้อมาดูนะครับ กับของที่แถมมา เปิดข้างในกล่อง จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 10,000 ตัวในนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นแถวละ100ตัวนะครับ ตัว จะมีขนาด ใกล้เคียงกัน ส่วนสีน่าจะแตกต่างครับเพราะว่าเป็นคนละบริษัทที่ผลิตมานะครับ ส่วนศรที่ชี้ไปข้างหน้าก็คือตำแหน่งที่เราจะยิงไปด้านหน้านะครับ เวลาใส่ตะปูเดี๋ยวผมจะ สาธิตการใส่ตะปูให้ดูนะครับ ตอนนี้กล่องที่1กล่องที่2เสร็จนะครับ เรามาดูกล่องที่3นะครับ กล่องที่3นี่ซื้อมาในราคา 2,050 บาทนะครับ ถึงมือเรียบร้อย ชิ้นนี้ก็จะสั่งมาจากไทยดีค้าวัสดุก่อสร้างนะครับ ก็จะเป็น แบตเตอรี่ขนาด 5 แอมป์ 20 โวลต์นะครับ ที่ผมสั่งซื้อมาให้ครบชุดเพื่อพร้อมใช้งานเลยนะครับ ดูบิลเงินสดก็ตามนี้นะครับ 2,050 บาท รูบินเสร็จเรียบร้อยเรามาแกะดูข้างในนะครับ ว่าจะเป็น ของจริงของแท้ของเทียมนะครับ เพราะว่าบริษัทนี้ผมซื้อหลายตัวนะครับ ของแท้ทั้งหมด ไทยดีวัสดุก่อสร้างนะครับ จาก กาญจนบุรี ก็จะเป็นแบตเตอรี่ 20 โวลต์ 5 แอมป์ของ Dewalt นะครับ มีบาร์โค้ดเรียบร้อย ของใหม่ก็แบบนี้แหละครับ ของสีมันจะแจ่มนิดนึง ถามว่าทำไมผมไม่ซื้อ power stack เพราะว่า แค่นี้ก็อ่วมแล้วครับ เท่านี้สำหรับผมก็เรียกว่าเวอร์วังอลังการแล้วครับ ดูเช็คแบตเตอรี่นะครับ ทางร้านก็ยังไม่ได้ชาร์จมาให้ผมก็เปลี่ยนมาเป็น ของเก่านะครับ ตัว 4 แอมป์ที่ชาร์จเสร็จเรียบร้อยนะครับ คือตอนนี้ผมอยากจะ ให้ดู พร้อมใช้งานเลยนะครับ แกะกล่องมาปั๊บใช้งานเลย ว่าของจริงของแท้ หรือจะเป็นของเทียมนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ จับเหมาะมือพอดี ก็ดูคล้ายๆ เครื่องจักรสังหารยังไงก็ไม่รู้นะครับ พลิกมาดูด้านนี้ ก็เหมาะมือดีนะครับ ก็ผมว่าก็น่าจะสะดวก เทสระบบนะครับ กดปุ่มเข้าไปปั๊บเครื่องจะเตือนเลยนะครับว่าในนี้ หมดตะปูนะครับ คือไม่มีตะปูนะครับ มันจะมีปุ่มกดด้านข้างนะครับ ก็เหมือนจะเป็นเครื่องยิงตะปูรุ่นทั่วๆไปนะครับ จะมีปุ่มให้กด พอดูใกล้ๆครับ จะมีเขี้ยวอยู่เขี้ยวหนึ่งเขี้ยวนี้นะครับ เป็นเขี้ยวที่บอกว่า มีตะปูนะครับ พร้อมใช้งาน พอเราใส่ตะปูไปทับเขี้ยวตัวนั้นนะครับ ไฟสีแดงมันก็จะดับก็แสดงว่ามีตะปูนะครับ ดอกศรที่ชี้ไปด้านหน้านะครับ ก็คือตำแหน่งที่เราจะยิงไปนะครับ ใส่ในลักษณะแบบนี้ ไฟของตัวเครื่องนะครับ ก็จะส่องเป็นปกติของมันนะครับ ทีนี้เรามาลองฟังเสียงดูนะครับ ว่าเจ้า 623B ตัวนี้เสียงเป็นไง ฟังเสียงดูนะครับ เหมือนกับในหนังเลย เหมือนโดนแส้ ลงบนหลัง <laughs> ก็ นิ่มดีนะครับ ไม่มีแรงสะท้อนถอยหลังมาดูเจ้าตัว F30 ที่ผมใช้บ่อยนะครับ ฟังเสียง ทีนี้เรามาดูหัวตะปูนะครับF30 นี่รูใหญ่มากนะครับ ส่วน 623B นี่แทบจะไม่เห็นรูตะปูนะครับ เพราะว่ามันเป็นเข็ม อันนี้เหมาะสำหรับงานเฟอร์นิเจอร์ที่ไว้สำหรับเก็บรายละเอียดนะครับ ได้ดีมาก ส่วนข้างในตัวเครื่อง F30 นะครับ ผมก็จะใส่ F25 ที่มีขนาดความยาวเท่ากันนะครับ ทีนี้เราไม่มีอะไรมาเล่นนะเรามาเทียบหัวตะปูกันดูนะครับ F25 อยู่ซ้ายมือนะครับ ส่วน P625 จะอยู่ขวามือนะครับ ดูอัตราส่วนความหนาแน่นของตะปูนะครับ 625 จะแน่นกว่า ส่วน F25 จะมีหัวตะปูเล็กๆอยู่นะครับ เมื่อเอามาเทียบกันดู ในทิศทางเดียวกันก็จะเห็นชัดนะครับ ถ้าเห็นไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวผมเอา ST64 นะครับ มาเทียบดูแบบชัดๆเลยครับ ST64 นี่เป็นตะปูยิงไม้ให้ไปติดคอนกรีตหรือไม้ยิงติดกับไม้ที่เป็นโครงสร้างนะครับ เพราะว่าเป็นตะปูที่หนายาวนะครับ นี่ F25 นี่ ST64 แล้วเราจะเอา P625 มาเทียบดูนะครับ P625 จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้เราเวลาทำงานนะครับ เราก็จะไล่จากโครงสร้างตัวใหญ่ จาก ST64 F25 แล้วก็ปิดท้ายงานแบบละเอียดด้วย P625 นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องเวลาเราจะใส่ตะปูปมนี้นะครับ เวลาเราจะปรับปมให้ตะปูลึก หรือเห็นหัวตะปูนะครับ ก็ดึงฝาครอบด้านหน้าขึ้นมานะครับมันก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ แล้วก็มันจะมีเฟืองเล็กๆตัวนี้นะครับปมเฟืองตัวนี้เป็นตัวปรับให้ตะปูลึกหรือตื้นนะครับ มันก็จะมีสัญลักษณ์เล็กๆอยู่ข้างในนะครับ นู่นอยู่ข้างในนะครับ ว่าให้ปรับลึก ไปด้านซ้าย ปรับตื้นมาด้านขวา นะครับ ทีนี้เราก็ปรับให้มันตื้นจากตัวที่เรายิงไปเมื่อสักครู่นะครับ ทีนี้เราก็ลองมายิงดู อันนี้คือเสียงปกตินะครับ เหมือนข้างใน ความรู้สึกยิงแต่ละนัดแต่ละนัดเนี่ยนะครับ เหมือนกับว่ามีคนเหวี่ยงค้อนตอกตะปูอยู่นะครับ มาดูตื้นจากเมื่อสักครู่นะครับ ก็ดูไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันเล็กมากนะครับ ทีนี้ เรามาลองใช้งานจริงดูนะครับ ก็จะลองประกอบ ตะกร้าไม้สักชิ้นหนึ่งนะครับ ในฐานะที่ผมทำงานไม้สไตล์คนเดียวนะครับ เครื่องมือตัวนี้ตอบโจทย์ให้กับคนทำงานคนเดียวได้เป็นอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยิงประคองไม้เวลาจะใช้เคลม F มาช่วยนะครับ ตัวนี้สามารถทดแทนได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ไม่ต้องยุ่งยากในการลากสายถังลมมาเกะกะบางทีก็เหยียบสายถังลมบ้างนะครับบางทีก็สายถังลม พันกันมั่วตัวนะครับกว่าจะได้ทำงานนี่หงุดหงิดเกี่ยวกับสายถังลมนี่ก็พอสมควรนะครับตัวนี้ก็สามารถทำงานได้คล่องนะครับเสียบแบตเตอรี่ก็ยิงได้เลย ความคิดที่ผมซื้อตัวนี้มาใช้นะครับก็หลักๆก็จะใช้งานจำพวก กรอบรูป กรอบ กระจกตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องสำอางนะครับพวกนี้ แล้วก็รวมไปถึงงาน backdrop ที่ต้องออกไปประกอบนอกสถานที่นะครับ ผมในฐานะทำงานคนเดียวนะครับผมก็คิดว่าสมควรต้องมีไว้ใช้สักตัวนะครับ ก็สังเกตเวลาใช้งานนะครับแค่ยกเครื่องมายิงก็สามารถใช้ได้ พาไปยิงตรงไหนก็ได้นะครับโดยไม่ต้องลากสายให้เสียเวลานะครับ นอกจากเรื่องของความสะดวกสบายแล้วนะครับเราต้องมาดูในเรื่องของราคาเป็นสำคัญนะครับเพราะว่าของผมเมื่อก่อนผมจะใช้ปืน F ใช้กับถังลมนะครับซึ่งต้องเปิดควบคู่ไปด้วยนะครับก็ถังลม98 ลิตรก็ปาเข้าไป 13,000 14,000 แล้วนะครับยังไม่รวมจำพวกปืนตระกูล F อีกนะครับจุดนี้นะครับผมอยากให้พิจารณาก่อนซื้อนะครับ ตอนนี้เราก็ประกอบตะกร้าไม้เสร็จนะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมลองดู 623B นะครับยิงกับไม้เนื้อแข็งไม้ตัวนี้ก็จะเป็นไม้สนของไทยนะครับไม้สนเล นะครับใช้ตะปู 625 นะครับยิง ดูนะครับ 625 ไม่เห็นรอยนะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งชนิดหนึ่งนะครับที่มีน้ำหนักเยอะนะครับตัวนี้ ดูจะมีเป็นรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนดอกตะปูนี่ฝังไปอยู่ข้างในเรียบร้อยนะครับ ถ้าดูไม่ชัดเรามายิงซ้ำนะครับ แค่นั้นยังไม่พอนะครับจะมาดูการทำงานของดอกตะปูนะครับ ลองดูนะครับ ตัวที่3ตัวที่4นี่จะอยู่แบบนี้นะครับตัวเครื่องนะครับยิงตะปูได้ยาวสุดก็35 มิลนะครับ ส่วนคุณภาพและการใช้งานนี่ผมว่าดีแน่นอนในราคา 11,000 กว่าบาทนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้สำหรับคลิปหน้ามีอะไรก็ติดตามตอนต่อไปขอขอบคุณที่รับชมขอขอบคุณครับ